สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ BC Capricious Winter หรือ bcwinter00 นะคะ วันนี้เราอยู่กับ part ที่ 5 ของเกม To The Moon สู่ดวงจันทร์ค่ะ ก็หลังจากที่เกมนี้นะคะ เรา delay กันไปนานมากนานพอสมควรเลยประมาณเกือบๆ2อาทิตย์ใช่ปะ ก็ มัวแต่ซุ่มแปลอยู่นะคะ แล้วก็ด้วยความขี้เกียจด้วยแหละเราก็หาโอกาสถ่ายคลิปไม่ได้สักทีนะคะ อันนี้เราก็มีเวลาถ่ายคลิปแล้วแต่เนื้อหาคงจะสั้นๆนะคะเพราะแปลไปไม่เยอะ โอเคเราไปดูกันเลยนะคะ อันนี้เราจบที่ฉากของบาร์นะคะ เราก็ มา solve problem แก้ปัญหากัน โอ้มองไม่เห็นเลยว่าอะไรเป็นอะไรนอ โอ้ฝนตกนะคะ ตอนนี้เสียงฟ้าผ่าดังมากเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ยินถึงในคลิปหรือเปล่านะคะ โอ้ยฟ้าผ่าดังมาก อันนี้คิดว่าเสียงน่าจะเข้าในคลิปไหมเนี่ย คลิกกี้นัทแครกเกอร์ อันนี้คือก็อุทานบ้าบอไปนะคะ ไม่มีอะไร เฮ้ยนายไม่ใช่คนออสเตรเลียนะ ใครจะสนล่ะ เราอยู่สูงจากพื้นตั้ง20,000 ล้านนาโนเมตรใช่นะ แถมยังอยู่บนไอ้เสาธงบ้าๆนี่อีกอะ ก็กระโดดลงไปซะสิ ดูเหมือนว่ามันคงไม่ทำให้เราบาดเจ็บหรอกนะ นี่เธอล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย นี่มันเป็นการดิ่งพระสุธาเลยนะ เธออยู่บนนี้ไม่ได้ เธอก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้ พระเจ้าฉันเกลียดจริงๆเลยเวลาที่มันเป็นแบบเนี้ย แต่ฉันว่านะที่นี่อ่ะ อ้า อีวาทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ทำไมพวกเขาถึงได้ทอดทิ้งเธอแบบนี้นะ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครต้องการเธออีกแล้วล่ะ ไม่มีใครต้องการเหรอ ฉันหมายถึงเรือน่ะ เธอก็รู้นี่ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันมี GPS หมดแล้ว ดูสิริเวอร์ ที่นี่อ่ะมันมีความหมายกับฉันมากเหมือนกันนะและฉันน่ะคิดว่า สภาพของเราตอนเนี้ยหลายๆอย่างก็ค่อนข้างมั่นคงนะ ถ้าเราเก็บเงินได้ดีอ่ะไม่กี่ปีนี้เราอาจจะมีเงินเพียงพอที่จะมาสร้างบ้านที่นี่ก็ได้นะ เออมันอาจจะดูค่อนข้าง เราจะสามารถมองเธอได้จากหน้าต่างสินะ จะตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนเราก็จะอยู่ใกล้ๆเธอได้ตลอดเวลา และเราก็สามารถเดินมาหาเธอได้ตลอดเวลา เธอจะไม่ต้องอยู่เพียงลำพังอีกต่อไปแล้วจอห์น ฉันจะได้เฝ้ามองเธอทุกๆวัน ใช่แล้วล่ะ มันดีแล้วล่ะ เธอจะต้องล้อเล่นแน่ๆเลยอะ เธอจำไม่ได้เธอก็จำได้ไม่ใช่เหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้อ่ะ อืมมันเหมือนเรากำลังดูรถไฟที่กำลังจะพัง ตอนจบอ่ะมันไม่ได้สำคัญมากเท่ากับสิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นหรอกนะ สิ่งที่สำคัญก็คือที่นี่ตอนนี้พวกเขามีความสุข เฮ้ไปกันเถอะ เฮ้เดี๋ยวนะ พวกเขาเรียกประภาคารนั่นว่าอัญญาใช่ปะ อืมฉันก็ว่างั้นแหละ แล้วริเวอร์เธอไม่ยอมรักษาตัวเองเพื่อประภาคารนั่นงั้นเหรอ มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ ฉันได้เห็นอะไรแปลกๆมากมายจากการทำงานนี้นะ ฉันก็เหมือนกันแต่ว่าเออ ฉันไม่มีวันเข้าใจอะไรพวกนี้ได้หรอกนะ แต่นั่นไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเรานะเธอไม่ใช่ลูกค้าของเราซะหน่อย ไหนอะ อ๋อนี่มีกระต่ายอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้มันยังไงอะเนี่ย อ๋อได้แล้ว ว้าว ระยะเวลามัน อีกยาวไกลมากเลยนี่เราเล่นกันมา5 part ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะเนี่ย ริเวอร์ อ๋ออีกแล้วเหรอไม่นะ ประมาณว่าเนลเหมือนจะหลอนกับกระต่ายนะคะ ในห้องนี้ที่จริงก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็คืออันนี้นะคะเป็นกล่องที่เต็มไปด้วยกระดาษนั่นเอง โอ้โห ฉันคิดว่าฉันรู้นะว่ามันจะถูกส่งมาที่ไหนอ่ะ ก็คือมันคงเอามาพับเป็นกระต่ายนั่นเองนะคะ โอ้พวกเขาเอามันขึ้นไปไว้ข้างบนได้ยังไงกันเนี่ย ใครจะไปรู้แต่ฉันพนันได้เลยนะว่ามันคงกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทาดิส ทาดิสอันนี้คือมันเป็น มันแปลว่า time machine นะคะก็เหมือนกับว่าใช้ time machine move มันขึ้นไปประมาณนี้นะคะ ไม่หรอกนายไม่มีวันเอามันเข้าประตูยานไปได้หรอกนะ เออเนอะก็จริง ถ้าเขาตัดสินใจอย่างนั้นนะการย้ายเปียโนเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและน่ารำคาญสำหรับทุกคนแหละ มันเป็นไปได้ว่า จะเอามันทั้งหมดเข้ามาใน จะเอามันทั้งหมดเข้ามาในบ้านก็คือเอาแบบย้ายเข้ามาโดยที่แบบไม่ได้ถอดประกอบเลยอะไรประมาณนี้ โอ้ยฉันไม่อยากจะคิดว่ามันมีชิ้นส่วนมากมายขนาดไหนอ่ะ ฉันก็ไม่คิดเลยนะมันดูบ้ามากเลยอ่ะ เออริเวอร์เมื่อเช้านี้เธอตัดผมหรือเปล่าอ่ะ เพราะดูแบบว่าตอนแรกริเวอร์จะเป็นคนผมยาวค่ะแต่ตอนนี้คือดูสั้นลงนะ เธอกำลังทำอะไรเนี่ย กระต่ายไง เนี่ยคุณไม่เห็นเหรอเนี่ยกระต่าย อืม เออบอกฉันเกี่ยวกับกระต่ายหน่อยสิ ฮะ ก็อธิบายเกี่ยวกับกระต่ายน่ะ เออเออมันเป็นสีเหลือง อะไรอีกอะ มันขนฟูนิดหน่อยอะ แล้วอะไรอีกอะ มัน มันก็เป็นแค่กระต่ายกระดาษอะ ฉันไม่รู้จะบรรยายอะไรเกี่ยวกับมันอะ เออเธอดูแปลกๆนะริเวอร์ มีอะไรหรือเปล่า ริเวอร์ ฉันก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกคุณหรอกนะแต่ฉันรู้สึกเดจาวูยังไงก็ไม่รู้อะ ฉันคิดว่าฉันรู้เกี่ยวกับอาการของเธอนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลกถึงขนาดนั้นน่ะ เธอคิดว่าริเวอร์เป็น นะนายล่ะ ก็บางทีอ่ะใครจะรู้ แต่ก็อย่างที่เธอพูดอะริเวอร์ไม่ใช่ลูกค้าของเรา มาหาอะไรที่เราต้องทำเหอะ อ๋ออันนี้คือเราเจอผมเส้นผมมากมายนะคะเส้นผมสีส้มอยู่ในถังขยะนี้เย่ เหมือนว่านี่จะเป็นวันแรกที่เธอเริ่มพับมันสินะ ว้าว อ่า เฮ้ คุยไม่ได้แฮะ เอ๊ะไปตรงไหนกันล่ะเนี่ย เดินตามทางนี้ไปแล้วนะคะ นี่คือที่ที่จะสร้างบ้านใช่ไหมะ บ้านที่ไม่สมควรจะสร้างอะนะ ฉันคิดงั้นจริงๆนะ อะไรมันดลใจให้พวกเขามาสนใจพื้นที่ตรงนี้กันเนี่ย อะโคโฟเบีย คืออะไรอะ ว้าว มีเดินข้ามขอนไม้ด้วย นั่นเหรอคือสิ่งที่นายที่ทำให้นายพาฉันกลับมา อืม แล้วตอนนี้ล่ะ ฉันคิดว่าก็คงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของมันนั่นแหละ ดูสิ มันนานมากแล้วนะ มันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรมากหรอกแต่ อิซซี่บอกฉันว่าฉันควรบอกความจริงกับเธอ ฉันไม่อยากให้การพบกันครั้งแรกของพวกเรามีอะไรไม่ดีแบบนั้นอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ ถุงกระสอบเหรอ ในปลามันให้ไปไกลถึงอัญญาเลยได้ปะ ไม่รู้สิเดี๋ยวฉันจะลองเธอจะให้ฉันลองดูงั้นเหรอ ได้ปะล่ะ บีเวอร์ เธอจะบ้าเหรอออกมาจากตรงนั้นนะ ฉันว่าความทรงจำนี้มันดูไม่ไกลจากความทรงจำที่ผ่านมาเท่าไหร่นะ คิดว่ามันอาจจะเชื่อมต่อกันเหรอ ก็เป็นไปได้ฮะ ทำไมเธอถึงตัดผมกันนะฉันชอบตอนเธอผมยาวมากกว่า โอเค นะคะต่อไปมันจะเป็นขั้นตอนของการแก้ปัญหาเราไปในความทรงจำส่วนต่อไปแต่ตรงส่วนนี้คือยังไม่ได้แปลไว้นะคะ ก็เอาไว้ว่า part หน้าค่อยมาข้ามไปอีกความทรงจำหนึ่งแล้วกันนะคะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย